สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจากเรื่อง Why We Love เพราะรักต้องมีนะคะ ตอนนี้ภาพยนตร์ของเราก็เข้าฉายในโรงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หลินมาลินชราอนันต์นะคะ รับบทเป็นน้ำแข็งค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวลลิชัดวราวิโรจน์พลค่ะ รับบทเป็นใบข้าวค่ะ
สวัสดีครับ เลียงณัฐพลครับ รับบทเป็นเคนโดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แซนปราณจันทนาค่ะ รับบทเป็นอ้อมค่ะ
สวัสดีครับ กิมจุ้ยเอื้องกูลเพ็ญชาญวัฒนกิจ รับบทเป็นจืดครับ
ผมสำรวยรักชาติผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องเพราะรักต้องมี Why We Love ครับ
ค่ะณัฐนวรรณ เพ็ญชาญวัฒนกิจนะคะ ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องเพราะรักต้องมี Why We Love ค่ะ
ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวรักโรแมนติกแล้วก็ comedy ค่ะ ก็ในเรื่องนะคะ คู่พระเอกของเรานะคะ ก็จะเป็นพี่เข้มหัสวีค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีคิวสะดวกมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยกทัพนักแสดงมาจนถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็ในเรื่องเนี่ยน้ำแข็งก็จะเป็นคนที่ปิดตัวนิดนึง แล้วก็มีปมเรื่องครอบครัวด้วย ก็คือจะไม่กล้าเปิดใจให้กับความรักค่ะ จนกระทั่งมาเจอพระเอกนะคะ แล้วก็ทำให้อยากมีครอบครัวอยากมีลูกค่ะ จุดประสงค์ของการทำหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือวัยรุ่นสมัยนี้ในวัยประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เนี่ย ก็สมัยก่อนก็คงเป็นวัยที่สร้างครอบครัวแล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับสมัยนี้เนี่ยทุกคนก็ยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวค่ะ เพราะรู้สึกว่าอยากทำงานโฟกัสเรื่องตัวเองโฟกัสเรื่องครอบครัวมากกว่า หนังเรื่องนี้นะคะเลยผลิตออกมาค่ะ เพื่อสนับสนุนให้คนมีลูกมีครอบครัวมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับนักแสดงท่านอื่นๆกันบ้างนะคะ ว่าในเรื่องมีบทบาทยังไงบ้างค่ะ
ครับผมก็รับบทเป็นเคนโดนะครับ ก็เป็นคู่หมั้นกับใบข้าวนะครับ ก็เป็นหนุ่มจบนอกแล้วก็รวยมากๆครับ
อืมใช่ค่ะ ต้องมารอติดตามเอานะคะสำหรับคู่เราสองคนนะ
ใช่ครับ
ส่วนใบข้าวเนี่ยก็จะเล่นเป็นน้องสาวนะคะ ของพี่หลินนั่นนั่นก็คือ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งใช่ ใช่ค่ะ น้ำแข็งนั่นเองนะคะ มันก็จะมีในเรื่องเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะ ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะทำไมใบข้าวกับน้ำแข็งเนี่ยถึงไม่ชอบขี้หน้ากันนะคะ ก็ไปรอติดตามกันดูค่ะ
ก็สำหรับฝั่งพระนางเขาโรแมนติกกันแล้วนะคะสำหรับฝั่งอ้อมเนี่ยจะเป็นเอ่อสาย comedy คู่กับพี่แป้งฝุ่นนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามตัวละครอ้อมที่แซนได้รับเอ่อเล่นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับอ๋อยังอ๋อยังครับ
เอายัง เริ่มก่อน
ผมรับ <laughs> อ่าในในส่วนของผมผมรับบทเป็นจืดครับ จืดจะเป็นเพื่อนพระเอกครับ จืดอ่าจืดจะเป็นคนที่รับฟังแต่ไม่ตัดสินครับ จืดจะอยู่ในทุกทุกเหตุการณ์ที่พระเอกเจอในชีวิตครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระเอกได้เจอกับนางเอกด้วยครับผม
นี่พ่อสื่อ
นะนิดนึงนิดนึง
ไหน
ค่ะสำหรับฉากที่ประทับใจนะคะ จริงๆหลินนะชอบทุกฉากเลย เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นแนวรักโรแมนติก comedy นะคะ ก็ทุกฉากก็จะสอดแทรกมุกตลกฮาๆเข้าไปนะคะ แล้วก็บางมุกเนี่ยก็จะเกิดจากความธรรมชาติของนักแสดงค่ะ ยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ มีอีกหลายๆอย่างเลยที่เกิดขึ้นนอกเหนือจาก teaser ค่ะ
เพราะรักต้องมี Why We Love ด้วยครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกสำหรับผม แล้วผมภูมิใจมากในเรื่องนี้ ผมได้นางเอกที่เก่งที่สุดและสวยที่สุดที่ผมเคยเจอมานะครับ เพราะรักต้องมี Why We Love ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องเพราะรักต้องมี Why We Love นะคะ จุดดีของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นมุมที่ทำให้ทุกคนนะคะ สามารถมองความรักนะคะ ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ไปดูภาพยนตร์นะคะ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเองนะคะ บางครั้งนะคะเราอาจจะทำงานจนลืมคนรอบข้างนะคะ ลืมคนข้างกาย ลืมคนข้างหลัง ลืมคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ห่วงใยเราขนาดไหนนะคะ สุดท้ายแล้วเราคือลูกนะคะ เราต้องปฏิบัติกับพ่อแม่ยังไงบ้างนะคะ ความรักนะคะที่เรามีต่อเด็กนะคะ เด็กมีความสำคัญยังไงนะคะ ทุกวิวัฒนาการของเด็กนะคะ ทุกการเจริญเติบโตของเขานะคะ มีเป็นการบ่งบอกอยู่แล้วนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ฝากด้วยนิดนึงนะคะ ทุกคนว่าเพราะรักต้องมี Why We Love นะคะ เป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนสามารถดูได้ ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กดูดีค่ะ จูงมือกันไปดูได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพราะรักต้องมี Why We Love ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปดูหนังเรื่องไหนดีนะคะ มาช่วยสนับสนุนหนังไทยนะคะ แล้วก็เป็นหนังแนวคลายเครียดนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญฝากนักแสดงอย่างพวกเราทุกคนแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ผู้สร้างหนังด้วยนะคะ Why We Love เพราะรักต้องมีทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ